คีบตุ๊กตาออนไลน์ครับทุกคน
ถ้าเราคีบได้เขาจะโกงเราไหมเอ้ยผมมั่นใจเลยตอนเนี้ย
เฮ้ย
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 ขอให้ได้
เฮ้ย
อันนี้มาเร็วมากวันเดียว
เรามาดูกันเลยดีกว่าหลังจากที่เราคีบกันไปนานแล้ว ก็ไม่เล็กนะ
ดำไอตัวเนี้ยที่ดำคีบอยู่หลายๆรอบอะ มันตัวแค่นี้เองว่ะ ในปีที่แล้วนะครับทุกคนพวกเราเคยได้ทำคลิปเกี่ยวกับการคีบตุ๊กตามาก่อนในคลิปนั้นเนี่ยเราได้ไปกี่ตัวนะ
ก็เยอะเยอะมากประมาณแบบ
สองกระสอบ
เป็นถุงเป็นกระสอบอะครับ
ใช่ด้วยความที่ปีนี้มันปี 2024 ครับการคีบตุ๊กตาเนี่ยมันได้มีการพัฒนาผมเพิ่งรู้เป็นครั้งแรกเนี่ยมันคือการคีบตุ๊กตาออนไลน์ครับทุกคน
เราก็รู้อยู่ว่าออนไลน์เราไม่ได้ของทันทีเลยถ้าเราคีบได้เขาจะโกงเราไหมงั้น EP นี้ครับโกงไหมครับเรามาดูว่า เว็บคีบตุ๊กตาออนไลน์โกงไหมครับ โอเคครับนี่เรามาเจอเว็บหนึ่งเป็นของคนไทยนะครับคือเว็บดูดีนะเดี๋ยวลองดูหน้าเว็บแต่เขาบอกว่าขอยุติให้บริการตั้งแต่ 31 พฤษภาคมนะครับซึ่งวันนี้วันที่ 14
อีก15วันนะครับ
แสดงว่ายังเล่นได้อยู่ต้องบอกว่าที่เราเข้าเว็บนี้เพราะว่าเรา search Google ว่า
คีบตุ๊กตาออนไลน์แค่นั้นเลย
คีบตุ๊กตาออนไลน์ เว็บนี้ขึ้นมาอันแรกเลยอันแรกๆเลยเล่นยังไงได้บ้าง
เอาเป็นว่าในคลิปนี้นะเดี๋ยวพวกเราจะลองคีบจนกว่าจะได้นะทุกคนแล้วเดี๋ยวเรามารอดูกัน
เราเติมเท่าไหร่ดีครับ
เราเทระบบไหม
อ๋อต้องเป็นการเติมเงินเหมือนแบบหยอดเหรียญนะแต่นี้คือต้องเติมเงิน699เลยอันนี้ผมสแกนไปนะครับเรียบร้อย669เอ้ยยอดเข้าเลยใช้ระบบดีเดี๋ยวดูทรงน่าจะไม่โกงหรือเปล่า ตอนนี้เรามีเท่าไหร่แล้ว
699
แล้วมันมีแถมคอยด้วย
669
ผมต้องบอกก่อนว่าการคีบที่ง่ายที่สุดอ่ะคือคีบตัวที่มันลักษณะเหมือนคนเว้ยเพราะมันจะมีแขนมีขาทำให้ขาคีบแบบมันเกี่ยวออกมาได้
มีฟรีโซน
นี่อันนี้เหมือนคนสุดแล้วนี่
โอ้โห
และนี่ล่ะ
อันนี้เอาหามเนี่ย <laughs> นี่ easy นี่ตัวนี้เนี่ยนี่ตัวนู้น
easy อันนี้ใช้39 diamond ก็คือ39 บาทแพงเหมือนกันนะ
โอ้
ปกติในร้านทั่วไปแล้วเท่าไหร่20
สตาร์ทที่10 บาทอะแต่อันนี้ 39มีกล้องด้วย
เฮ้ยมาว่ะ อันนี้คือมันเป็นกล้องอย่างนี้เลยเหรอ ลอง
ผมขอก่อนเลยนะ
ดำมาอยู่ไกลอยู่นะ
ไม่คือทั้งตู้ก็คือมีแค่ตัวเดียว
เขาอาจจะแบบว่าคีบได้เสร็จปุ๊บเราก็ค่อยๆเติมเปล่า
โอ้แล้วเหรียญละ39 บาทเนี่ยนะมัน
แต่เขาบอกว่า easy นะดำ
อันนี้คือเรากดมันก็จะออนไลน์เลยนะ
เฮ้ย connect แล้ว
เฮ้ย connect แล้วยังไงต่อเฮ้ย
เฮ้ยม
เล่นได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
า
ว่ะมันเป็นการคีบออนไลน์ที่แบบเหมือนคีบออฟไลน์เฉย
เฮ้ยเฮ้ย
enter เลยนะ enter เลย6วิแล้วเหลือ6วิเหลือ6วิ
ปึ๊บโชะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยดำ
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยมานะ อันนี้คือมานะอันนี้คืออย่างน้อยๆคือการเอาออกมาจากกล่องแต่มันขึ้นมาอยู่นะ
มัน ผมรู้สึกว่า39 บาทนี่มันต้องคีบง่ายกว่านี้ป่ะอีกรอบไหมอีกรอบไหม
นะเพมอ
เพมอเนี่ยโอ้โห
ลองอุ้ยแม่งมุมนี้มันดูยากนะเอาจริงอ่ะ
ไหนต้องไปทางไหนซ้ายขวา
ลง
สายดี
นี่พอดีเลยเนี่ยเข้าคอ
6 วิแล้ว6 วิแล้วนะ
เ
อย่างนี้นะ
5 วิแล้ว4 3 2
ฮ้ย ดำไม่เชื่อ
1
เนี่ยมันอย่างเงี้ย โอ้โห
โอ้โหดำเล็งสไตล์การคีบของคุณมันไม่ใช่
ที่ผมเซ็งไม่ใช่เลยนะคือมันหนึ่งครั้งมัน39 บาทก็คือ40 บาทอะเราไปคีบที่ร้านเราได้4
ใช่
รอบนะแต่นี้มันรอบเดียวอะ
เฮ้ยขามันแข็งหรือเปล่าแล้วก็เอามุมนี้เลยเหรอ
เอาลองก่อนนะ
จะหมดแล้วนะตังค์อะ
อันนี้คือเมื่อกี้ดำเอากลับ
เฮ้ย
เข้ากล่องเลยนะ
เอามุมเดียวเลยอ่ะไม่สนละอ่ะลงไปเลย
โอ้หนักกว่าเดิมอีกกู
โอ้โห
นี่แม่ชีเนี่ยโอ้โหมีไม้กางเขน
เดิน
เดิน
ด้วย
มาได้เลยนะ
นั่นนะ
อุ้ยมันตั้งรอบนี้มันตั้ง
มาแล้ว โอ้ยยังหลอนน่ะหน้ายังหลอนน่ะ
เอ้ยมาแล้วมาแล้ว
ในรอบนี้มันตั้งนะมุมนี้เหมือนจะดีกว่าเปล่า
โอ้แล้วมันดีเลย์ได้ไง มันทำให้ยาก
ดำอีก 5 วิ
ห้า
เนี่ยเราช้อนหน้าเลยเราช้อนหน้า
โดนไหมเนี่ยโดนไหมเนี่ย
สอง
เราช้อนหน้า
หนึ่งมันลงเองแล้ว
ช้อนหน้าปุ๊บ
เฮ้ย
เอ้ย
มา
ตกใกล้แล้ว
มันนอนละมันนอนละ
เล่นต่อก๊อปลองสูตรก๊อปไป
ไป <coughs> เดี๋ยวผมเนี่ยตามรูปเลยนะคือเราต้องเข้าคอนะเข้าคอ
แต่กล้องไม่ตรงนะกล้องมันอยู่ขา ประมาณปลายขาหนึ่งอะนึกออกปะ
เออมันอยู่มุมของขานี้ปะ ตรงปะวะ จริงๆมันก็ควรจะ
เฮ้ย
คอมได้
ได้ปะวะ
อ้าวโห
โหแม่งไม่ตรงเลยเอโซ่ ตรงไหมเนี่ย
เราก็ใช้มุมเดียวนี่แหละ
ลงล่างนิดนึง
อันนี้เข้าคอแน่นอนเลย
ลงล่างนิดนึงลงซ้ายนิดนึง ดูไปเปลี่ยนมุมกันเนี่ยอ้าว
ไม่ทันแล้วเอา
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้โ
โอ้ยโซ่
เฮ้ยด้วย
ห
มึงแบบ
ก็ยังเคลื่อนไหวเยอะกว่าดำนะ
เอ้ยเขาขิงด้วยเขาขิงด้วย
เฮ้ย
ก็ขยับเยอะกว่าดำนะ
เขาขิงด้วย
นี่เลยผมใช้มุมนี้จบเลย เฮ้ย
ได้ปะเนี่ย
ผมว่าได้เหรอมุมเนี้ย
จริงเปล่า
โพ
มันหมุนนี่หว่า
เฮ้ย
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 โอ้โหเดิน
โหดำ
ตั้ง
นั้นตั้งเฉยเลย
เลื่อนมาเลื่อนมาเลื่อนมา นี่ นี่ตัวนี้ตัวนี้แหละตัวนี้แหละ
นี่แหละ
อ๋อ
เราสามารถลากได้ครับตัวนี้
เนี่ยเราก็ค่อยๆล่างมาเรื่อยๆ
แต่แม่งจะเออว่ะเอ้ยผมมั่นใจเลยตอนเนี้ย
มั่นใจ
<laughs> เวลาที่ดำพูดว่ามั่นใจอะผมโคตรชอบเลยเลยว่า
คือ ผมกดเลยอะใช้ขามันเกี่ยวมาเรื่อยๆเนี่ยเราอยู่มุมประมาณนี้
โอ้ยขามันเล็กจังวะ
สุดทางสุดทาง
นี่มีเลเซอร์ด้วยไหมไง
เออว่ะดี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 
เฮ้ยมันเล็งตรง
โห
เฮ้ยขามันหมุนเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โหตุ๊กตาอย่างหนักเลย
ขออีกทีดิขอดี
คือเมื่อกี้เข้าแป๊บนึงนะเมื่อกี้เข้าล่องเป๊ะเลยนะ
เขาลองไปเลย
แล้วแบบเป็นไงตุ๊กตาเขย่าเงี้ย
คือคุณอะจะคีบอะคุณจะไปเล็งหัวมันไม่ได้นี่ดู
เดี๋ยวจะไม่เชื่อว่าตุ๊กตามันหนัก
นี่
หนักนะ
นะเฮ้ยมาขยับนะขยับนะเอาจริงอะประเด็นคือเห็นแต่นั้นปะมันยังขึ้นมาให้เราพอกระชุ่มกระชวยนะอันนี้แม่งเหมือนอยู่ที่เดิมเลย
ผมว่า เงินเราเริ่มน้อยละเราไป เนี่ยปิกาจูเดี๋ยวปิกาจู15เหมือนกัน
เอาแย่แหละ
โอ้โหป่องสูง
<laughs>
ป่องสูงขนาดนี้ไม่มีใครได้หรอก
เฮ้ย ดำลองคิดนะถ้ามันไม่มีใครได้อ่ะเขาจะเปิดมา4 ปีได้ไง
เฮ้ย ลอง
คือถ้ามันไม่ลองมันก็ไม่รู้หรอก มาละ มา เอาเลโก้ป่ะเอาเลโก้ไปด้วยป่ะ
มันติดกาวไว้เลยตัวกับขา
พอประมาณนี้ประมาณนี้
มันแบบคนละไซส์อ่ะ
มันไม่มีเลเซอร์ด้วย
ไปแล้ว
ดูดิ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเกือบเฮ้ย
เฮ้ย
นี่วิธีกลับ
ผมว่าผมมั่นใจแล้วต่อเลยแล้วกัน
มันใจ
คือถ้ารอบนี้นี่มันต้องใช่แล้วนะ
หมุนกันโยกก่อนโยกก่อน
ทำไมอ่ะ
<laughs> โยกให้มันเข้ามุมก่อนเดี๋ยวขาเกี่ยวป่อง
อ๋อ คือทรงเซียนอ่ะนะ
มาแล้วหมดเวลาแล้ว
นี่ไงกูว่าโดนป่อง
โอ้โหดำ ไหนเมื่อกี้มาถึงบอกผมมั่นใจผมเองดีกว่า
เฮ้ยผมว่าผมมั่นใจแล้วต่อเลยแล้วกัน
คุณนี่มันไม่ได้เลยดูนี่ นี่ต่อไปสุดโอ้โหแล้วแม่งสุดแค่นี้
โดนป่องแล้วนะโดนป่องแล้วนะ
เชื่อผมดิผมเคยพลาดเหรอ
เคย
เฮ้ย
นี่
อุ้ย โอ้โห มาขอตาสุดท้ายแล้วเอ้ยหนึ่งตา สองตา
นี่เติมไป600 กว่าบาทอะ
ดำแต่ตัวเมื่อกี้คือจะได้แล้วนะเรามาดูกันนะครับทุกคนว่าจะได้ บิกาจูกลับบ้านเปล่า
กำลังเช็คตุ๊กตาเลยนะเช็คตุ๊กตาทำไมอ่ะ
อย่าเช็คดิเอา
จะไปอย่าบอกเอาไปกลับวางที่เดิมนี่ฟ้องนะ
พอ อันนี้
บอกฟ้องคนดูเลยนะ
อยู่ข้างปล่องแล้วนะ
มันเข้ามุมนี้พอดีแหละ
เฮ้ย เฮ้ยมันติดปล่องดำ
4 3 2 1 มันไปเอง
อ่ะปล่อย
เฮ้ย
เฮ้ย
ขอให้ได้
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
ดำแต่เราบอกคนดูว่าเราจะขี้จนกว่าจะได้นะ ลอง
เอาเติมเลยอ่ะเติมเลย
เติมมา
โอ้ยมากดให้โอ้โห
อันนี้นะทุกคนผมเนี่ยสรุปให้ก่อนหนึ่งอย่างเลยไม่ว่าเราคุณจะไปคีบที่ตู้นะครับหรือคีบออนไลน์ก็จะมีคนหัวร้อนแบบนี้หนึ่งคนเสมอ
ผมไม่ไหวแล้ว
ผมไม่ไหวแล้ว
ต่อแล้วต่อแล้ว
ให้มันอยู่ห่างขึ้นมานิดนึงนะ
นี่แหละ
เฮ้ย
โช
เอาละ โอ้โห
มึงตั้งใจปล่อยเลยตรงนี้วะ
ผมว่าดำอ่ะหัวร้อนเกินไปคุณต้องดูผม
กดไปอยู่ที่เดิมนะ
เฮ้ย
เอ้า
อย่าบอกนะ เฮ้ย
เฮ้ย
ยัง
มันชนเหลี่ยมอ่ะ มันชนเหลี่ยมอ่ะ
ร้องไห้แล้วเนี่ย
ดำขอดีๆขอดีๆ
ตัว14เซนนี้มังกรใหญ่ประมาณนี้
ขอเน้นๆนะขอเน้นๆนะ
แล้วตู้อย่างใหญ่มีอยู่ตัวเดียว
เอาตัวนี้แหละเอาตัวนี้แหละมันเป็นของเราตัวนี้
2 1
โห
เฮ้ย
เฮ้ย อย่าบอกนะ อย่าบอกนะเฮ้ย
เฮ้ย
ได้เว้ย
ยอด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 
อย่างเงี้ยตรงกลางตรงกลาง
มันก็ชิวๆนี่หว่าแค่นี้
ตรงกลางไงโอ้
โธ
โห่ไม่กี่บาทเอง
นี่โอ้โหมันก็ง่ายๆนี่หว่า
เฮ้ย แอดมินมาแอดมินมา
นี่มา แลกดิแลกดินี่ไง redeem ดิ
ราบูบู
กดปั้ง
ได้อีกหนึ่งตัวเราก็จะได้ส่งฟรีป่ะ
อ๋อนี่คือมันให้ฟรีไปตัวหนึ่ง
อ่า
ให้ฟรีไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เราได้ปิกาจูอีกตัวหนึ่งนี่ครับลองใส่ที่อยู่ดูแล้ว ค่าส่งทั้งหมด
85 ไดมอนด์
85 ไดมอนด์
ก็คือ85 บาทก็
ก็
<laughs> แพงอยู่นะ
แพงนะ
ก็แพงอยู่อะต้องปิกาจูอีกรอบป่ะวะ
move on จากปิกาจูไม่ได้
ผมเล่นทีเดียวได้เลยครับเดี๋ยวนะ โอ้โหแล้วแม่งไปวางขอบอีก
ตรงนี้แหละ นี่
กล้องมันหลอกตา
เฮ้ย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 
เฮ้ยอย่าบอกนะ นี่ไง
เฮ้ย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 
เฮ้ยเหมือนเดิมเป๊ะเลยว่ะ
เนี่ย ดูไม้นี้
ปั๊บ
ปึ๊บเข้ากลางตัว
โอ้โห
มันหลบไงมันหลบ
ตีลังกา
ปิกาจูมันมีชีวิต
อ๋อ
มันตีลังกานะ
ไฟฟ้าแสนโวลต์
นี่ไงตรวจสอบไงตรวจสอบช่วยเหลือช่วยเหลือ
เนี่ยได้กดสักที
ช่วยเหลือช่วยยังไง
จับโยนลงปล่องไปเลย
แอดมินช่วยกูด้วยแอดมิน
อย่าบอกนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
แอดมิน
ไอ้นี่ไม่ได้ช่วยธรรมดานะวางอยู่ตรงปล่องเลย
ไอ้วางลงปล่อง
ผมพูดจริงนะถ้ารอบนี้คุณไม่ได้อ่ะคือผมก็ไม่รู้จะพูดไงแล้วเอาจริงขอดีๆ
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
ตกแล้ว
ไม่ต้องทำอะไรเลยหล่นแล้ว
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ต้องทำอะไร
เอ้ย
โอเคก็ภารกิจของเราเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราได้ตุ๊กตามาทั้งหมด3ตัวเป็นโดเรมอน1ตัวปิกาจู2ตัวด้วยคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็มารอดูกันนะครับว่าเขาจะมาส่งเราหรือเปล่าแล้วถ้าเกิดตุ๊กตามาส่งเดี๋ยวเราจะมาปิดคลิปกัน
นี่ครับ มาแล้วครับ
โอเคคลิปตุ๊กตาออนไลน์เราของมาถึงจริงๆว่ะ
มาจริงนะเนี่ยแล้วก็แพ็คดีด้วย
อันนี้มาเร็วมากวันเดียวถึงเลย
เรามาดูกันเลยดีกว่าหลังจากที่เราคีบกันไปนานแล้วแต่ผมก็เดาไว้อยู่แล้วว่าน่าจะได้จริงนะเป็นพันน่ะเกือบพันน่ะได้ตุ๊กตามา3ตัว
เห็นแล้วเหรอ
จริงๆอาจจะได้4แล้ว แต่เราไม่รู้ทริคในการที่
รีบ
เออ
กดให้แอดมินช่วยไงแอดมินจะช่วยให้เราได้ง่ายมาก
แอดมินช่วยไง
โอ้น่ารัก
ก็ไม่เล็กนะ
ดำไอตัวเนี้ยที่ดำคีบอยู่หลายๆรอบอ่ะ
น่ารัก
มันตัวแค่นี้เองว่ะ
นี่ตัวได้แค่นี้นะครับ
โอ้ยที่ตั้งนาน
ตัวนี้เนี่ยที่ดำคีบไปกี่รอบนะ
โอ้ยเป็นสิบรอบนะครับ
เฮ้ย มันเป็นโดเรมอนไม่เหรอ
ใช่ตัวที่แจกอะ
เฮ้ยแต่ได้ Care Bear ใช่ปะ
แค่แบบปลอมมาเนี่ย แค่แบบตัวเท่าไหร่ก่อน
เฮ้ยทุกคนผมได้ Care Bear
เทคเขาเขียนว่าเนื่องจากสินค้าเป็น pre-order จึงให้ลูกค้ารอนานกว่าปกติจึงขออนุญาตอ๋อ
ครับ
โดเรมอน
อ๋อเปลี่ยนสินค้า
ขอเปลี่ยนสินค้าขออนุญาตเปลี่ยนสินค้าให้ลูกค้านะคะ
เรามาลองแกะดู
เพื่อนสามารถสอบถามได้เลยโอเค
นี่ Care Bear ครับ
จับเนื้อหน่อย
<laughs> มาจากไหนแค่มาจากไหน
จากจีนด้วยอีลงมากไม่ใช่
เพิ่มก่อน
คือเขาส่งเร็วมากนะวันถัดไปมาถึงแล้ว
<laughs>
แต่ว่าไอการเปลี่ยนโดเรมอนของเรากลายเป็นตัวนี้มันก็แปลกๆอยู่นะ แล้วก็ไม่ได้แจ้งอนุญาตล่วงหน้านะมาแจ้งแล้วแต่เราเปิดแล้ว จึงขออนุญาตเปลี่ยนสินค้าให้ลูกค้าขออนุญาตตอนไหนอะ <laughs> มาแล้วอะ มาแล้วขออนุญาตทีหลังเนี่ยนะ
เออ
คืออันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมว่ามันน่าหงุดหงิดเหมือนกันนะ
<laughs>
คือหลายๆคนเจอไม่รู้ว่าทุกคนจะรู้สึกไงในการที่แบบสมมติเราสั่งของมาปุ๊บ เปลี่ยนมาเลยส่งมาถึงแล้วขออนุญาตเปลี่ยนสินค้าให้ลูกค้า
อืม
มันเรียกว่าขออนุญาตตรงไหนเนี่ยแบบนี้ยังเรียกว่าขออนุญาตอยู่ไหมนะครับให้ทุกคนลองคิดกันดูนะครับแต่ก็โอเคแหละเพราะว่า
มันเป็นอันแถมเนี่ย
เป็นทันแถมแล้วก็ส่งของจริงอะนะเดี๋ยวเรามา
ไม่รู้ด้วย
อ่ะ
ดู
ของที่มีดีกว่าไอ้ผมว่าไอ้ปิกาจูเนี่ยมันน่ารักกว่าที่เราเห็นนะ
ดูดีนะ
ดูดีไหม
ตุ๊กตาเป็นตุ๊กตาที่ดูดีไม่ใช่ตุ๊กตางานวัดอะไรเงี้ย
แต่คนดูดีไหม
ควรดูดีแหละ ปอกขี้ไปเป็นพัน หมดนี่ทั้งหมดราคาเท่านี้ครับที่เราตั้งดีๆที่ <laughs> โอเค
คุณ จะอะไรกับมันขนาดนั้นวะ
สรุปว่าร้านนี้
ไม่โกงนะครับ
ไม่โกงนะครับแต่ก็อย่างที่ทุกคนเห็นใช้เงินเยอะหน่อยในการเล่นนะ
ใช่และที่สำคัญคือเขากำลังจะปิดตัวแล้วด้วย
ในมุมมองส่วนตัวผมนะจากที่ลองเล่นเองเนี่ยถ้าเป็นผมเนี่ยเลือกไปคีบตามห้างที่แบบหยอดเหรียญ10 บาทหรือว่ามันได้สแตมป์ด้วย
เพราะว่า ถ้า1,000นี่ได้เยอะไหม
โหเล่นได้100 เกม
อ่า
หยอดได้100 ครั้ง
โอ้ย
แต่ตามห้างอะไม่ค่อยมีใครมาจับช่วยนะไอ้เขามาจับช่วยเราแบบวางไว้ตรงปล่อง
อ๋อ ไอตัวใหญ่นี่คีบทีละกี่บาทนะถ้าจำไม่ผิด 45ป่ะ
ออดอ อ๋อตัวใหญ่ไม่ได้คีบ
ก็ประมาณ 40อะประมาณ 39
สามสามเดมอน
อ๋อ 39เหรียญ
เหรียญ อันนี้15 เหรียญ
อ่า
ตามนั้นนะครับทุกคนสรุปว่าไม่โกง
ไม่โกงของจริงอ่ะ
ส่งจริง สำหรับใครที่มีอะไรแปลกๆนะครับในออนไลน์ไปเจออะไรมาแปลกๆอยากให้เรามาลองเทสให้ดูก่อนที่ทุกคนจะไปโดนโกงเองเนี่ย
อืม อืม
คอมเมนต์มาได้เลย
ใช่ใช่พวกเราจะเป็นประการด่านแรกให้ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับ EP นี้บ๊ายบาย
รู้เลยว่าเขาจะคอมเมนต์ว่าอะไร
นะ
สล็อต